สวัสดีครับทุกคนวันอยู่กับผมในเกม The Legend of the Bone Sword นะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาสอนหา Interserver Bone Sword นะครับแบบอ่านนี้เลย มันเป็นดาบที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในเกมนะครับ เวอร์ชั่นเก่านะครับ มันจะเป็นดาบดวงดาวนะครับ Damage Infinity แต่ตอนนี้โดน nerf นะครับ เป็นอันใหม่ Damage สอง E บวกสิบแปดเอง ดาบเก่าดีกว่าเยอะนะครับ ถ้าใครเล่นทันตอน สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะได้ดาบเวอร์ชั่นเก่ามา เวอร์ชั่นเก่าก็จะใช้ดาบประมาณ สี่ อันในการอัญเชิญนะครับ แต่คราวนี้เวอร์ชั่นใหม่ต้องใช้ ห้า อันนะครับ โดน nerf แถมต้องใช้ของเยอะกว่าเดิมอีกครับ สุดยอด เดี๋ยวผมจะมาสอนหาทั้ง ห้า ดาบนี้นะครับ ว่าอันไหนต้องหายังไงบ้าง อันแรกนะครับ อันที่ง่ายที่สุดเลยครับ Bone Lord นะซอน อ่ะ Bone Lord Son Sword นะครับ อันนี้ก็ต้องเดินทางไปตรงประตูนี้นะครับ ไปตรงถึงเวลหนึ่งร้อยนะครับโอ้ย อ่าผมเดินช้าๆดีกว่า อาจจะเดิน ช้าๆเอาประมาณนี้กัน เดินช้าๆหน่อย มันเร็วไป อ่าผมเห็นตรงนี้ด้วยอ่ะตรงนี้ครับ เป็น Secret Obby ด้วย ใช่ <laughs> ผมมาเจอพอดี ตอนที่ผมมา test ว่าอยู่ไหนกัน เอ่อ test อัดแล้ว แล้วก็เดินมาเจอเจอนะครับ ว้าว สุดยอดเลย ข้างในนี้มีเทรคนะ <laughs> ผมไม่รู้เขาจะใส่เทรคมาทำไม อ่ะ นี่ใกล้ถึงแล้วนะครับ อันนี้วีบ มาตรงนี้นะครับ หกสิบ แล้วนะ ผมรีบไปเลย ผม ผมกลัวตก ผมก็เลยรีบวิ่ง ไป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 ทุกคนครับ มา เดินมาเรื่อยๆ โอ้ยวิ่งเร็วไป อ้า ไป go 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 ไปนี่นะครับ อุ้ย อ่ะ นี่ครับ คุณก็มันเป็นบอสที่ง่ายมากเลย คุณก็ตีปุ๊บ คุณจะมา มันก็จะ drop ดาบมานะครับ กด spawn นะครับ ดาบต่อไป อ่า นี่แล้วกันนะครับ เกลเปสบอนซอสนะครับ damage เก้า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  เป็นบอสตรงนี้ครับ เลเวลแปดพัน เป็นอีเวนต์มั้งครับ มันเขียนว่าอีเวนต์นะครับ แต่ว่ามันยังก็ <laughs> ยังไม่ได้ออกเอาออกไปสักที ผมเห็นมันอยู่ตั้งนานแล้ว โห อ๋อ บอส <laughs> ผมหาอยู่ว่าบอสมันหายไปไหน <coughs> นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เลือดมันเยอะมากเลย ตัวนี้นะครับ อ่ะ เลือดมันเยอะมากเลย คือ คือถ้าคุณเอาดาบ ถ้าคุณอยากตีทีเดียวตายคุณก็น่าจะต้องเวลประมาณสัก อ่า หก เออ หกหมื่นนะครับ แล้วคุณก็ไปตีบอสหกหมื่น จะได้ดาบ อ่า ดาบไฟอันนี้มา หากัน อ๋อ ไม่ ผมไม่ อ๋อ อยู่นี่ นะครับ นี่ ใช้ดาบนี้ก่อน ตีมัน อ้าว อ๋อ ตีไม่เข้าเลยเหรอ แบบว่าคุณต้องเลเวลเยอะๆมากเลยครับ เพราะเพราะว่าดาบขนาดดาบอันนี้ยังตีไม่เข้าเลย อ่ะ นี่จ้ะ แทบไม่เข้าเลยครับ อ่า คือคุณก็ลองใช้ดาบหลายๆอันตีมัน แต่ผมเจอดาบทีเดียวตายอยู่นะครับ มีอยู่หลายดาบที่ตีมันทีเดียวตาย ตั้งแต่เลเวลสองแสนขึ้นผมว่าน่าจะตีทีเดียวตายหมดนะ ผมคิดว่างั้น <laughs> แต่คุณพอฆ่ามันเสร็จแล้วมันก็จะ drop ดาบนี้มาครับเนี่ย ต่อไปก็ อันต่อไปครับ Bone Sword ธรรมดานะครับ อันนี้ก็มัน ไม่ได้หายากมากครับ แค่คุณไม่ตรง นี่นะครับ สี่หมื่น อ่ะ แล้วก็ไปตรงห้าหมื่น ปึ๊บ อ้าว อ้าว มันยังไม่หยุด drop เลย ผมก็เดินไต่ไปนะครับ เพื่อไม่ให้มันการเปลี่ยนแบบผมกระโดดขึ้นมาเลยแล้วกัน อ่ะ แล้วจากนั้นคุณก็เอาดาบ อ๋อ อันนี้ตีเบาจังเลย อ่า damage เท่าไหร่เนี่ย นอนเนี่ย อันนี้ตีแรงกว่าอีก ใช่ปะ ใช่ หรือเปล่า อืม ใช่ ไหม ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ตีเบากว่า แต่ไม่เป็นไร ผมใช้อันนี้ตีแล้วกัน มันจะได้ไม่กระจัดกระจายไป นี่ครับ มันก็จะ drop Bone Sword มา อันต่อไปเป็น นี่นะครับ True Bone Sword อันนี้ก็จะเริ่มหายากแล้วนะครับ True Bone Sword หายากแบบมากเลยครับ อาจจะทำ part ต่อไปด้วยไหม <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะทันไหมนะ วัดมาครับ อึ๊บ ไป กด อึ๊บ นี่ครับ คุณก็ต้องใช้ดาบตามนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ เฮ้ย หรือเปล่า ผมหาก่อน ต้องการ Heaven Gift นะครับ อ่า ดาบนี้นะครับ ฟึบ ตรงกลางเหรอ อ๋อ ตรงนี้ ตรงกลาง แล้วก็ดาบอันนี้นะครับว่า อ้าว ไม่ใช่ ตรงนี้ อ่ะครับ แล้วก็อันนี้ตรงกลาง แล้วก็อันนี้นะครับ ดาบนี้ ฟึบ อย่างนี้นะครับ อันต่อไปก็น่าจะใช้ดาบอันนี้นะครับ ฟึบ แล้วก็ อ่า ในนี้ แล้วก็อันสุดท้ายน่าจะเป็น อืม poison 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 ใช่ poison อันนี้ อ่ะ ฟึบ เรียบร้อยนะครับ แล้วพอเสกมา บอสมันก็จะออกมานะครับ แล้วก็ปักทีเดียวหาย <laughs> ทีเดียวตายเลยครับ เดี๋ยว Fortune นะครับ ดาบ Fortune เดี๋ยวผมจะสอนหาเป็นคลิปแยกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างหายากระดับหนึ่งเลยนะครับ ของทั้งหมดก็ไม่ได้ยาก แต่ว่ามันใช้เวลานานระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะพอมานะครับ คุณก็ถือ fortune ครับ เข้าไปในนี้เลย เอออย่างครับ คุณต้องการดาบนี้เอา ทุกสี่ดาบนี้นะครับ ก็จะมี อ่า กิเปส แล้วก็มี bone sword ธรรมดา มี fortune อันแรก อันสุดท้ายดาบ เดี๋ยวผมดูกันนะฮะ ดาบนี้หรือเปล่า ดาบนี้ครับ ชื่อว่าดาบอะไรเนาะ ชื่อว่าดาบ เอคิววิชั่นอะไรเนี่ยครับ ปึ๊บครับ แล้วก็ไปสับคันโยกนะครับ ปึ๊บ พุทรีเวอร์พุทรีเวอร์พุทรีเวอร์ ปึ๊บ โอ้โอ้ my god เด้งเด้งเด้งโอเค เปิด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 ปุ๊บ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะ อ๋อโยกตรงนี้ด้วยนะครับ ผมลืม ไปไปไป มา มาแล้ว แล้วก็ประตูก็จะเปิด เอ้าเดี๋ยว เปิดสิ อ๋อ เปิดละ ก็ฟุบแล้วครับ แล้วก็ตาย มันก็ตายไป พอคุณฆ่ามันได้แล้ว คุณก็ มันจะก็จะ drop อันนี้นะครับ แต่ว่ามัน drop อยู่ประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งมั้งครับ <laughs> มัน มันน้อยมากเลย ผมจะพาไปหาไอ้ดาบอันนี้นะครับ ฮิพิชันนะครับ อย่างแรกก็ คุณต้องการ fortune ใช่ คุณต้องการ fortune ขึ้นไปบนนี้ ผมกระโดดขึ้นไปเลยแล้วกัน ฟอร์ fortune ถือ fortune ไว้นะครับ ก็ ฟึ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันจะ warp ไปนะครับ จริงๆไม่ต้องถือ fortune ก็ warp ได้แต่ fortune นะครับ เอาฟันตรงนี้มันจะเปิดประตูให้นะครับ นี่เข้าไปสิ อ่ะประตู มันก็จะช้าหน่อยนะครับ โอ้มาขึ้นอะไรเนี่ย เอา ไม่ อ่ะแล้วมันก็จะเข้าไปเปิดประตูเข้าไปให้นะครับ แล้วก็ทะลุมาตรงนี้ อันนี้ครับจะเจอ ตัวนี้นะครับ เป็นบอส ก็ตีทีเดียวครับ จบเลย <laughs> ออกครับ ปึ๊บ อันสุดท้ายนะครับ ดาบที่หายากที่สุด คือดาบนี้นะครับ นี่ มันคือ Criminal Bone Sword นะครับ Ceramic มั้งครับ นี่ อู้มีคน summon ให้พอดีเลยครับ คือ summon บอสออกจากตรงนี้นะครับ นี่ แล้ว เอ่อ มันก็จะคือตัวนี้มา พอฆ่าตัวนี้เสร็จนะครับ ก็จะได้ดาบมา เดี๋ยวผมตัดไปตอนฆ่าเสร็จเลยนะครับ มา สวัสดีครับ อ่า มาต่อ เพราะว่าผมลากน้องใน Discord มานะครับ นะ ชื่อ เอ็ม เค นะครับ ไป เอ็ม เค เอาเลย summon เลย
ครับ
อู้มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มา น้องเขาอาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะครับ ไมค์น้องไม่ค่อยดัง มามามา มันจะเป็นเฟสการโจมตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ น่าจะใช้เวลานานหน่อยในการสู้ เดี๋ยวในคลิปนะครับ ตายแล้วไม่นะ จบจบจบตายตายตาย อ่าค่ะน่าจะได้นะครับได้ ทุกคนอ่าที่เราอ่ะเราจะทำแบบให้นะเราไม่ปล่อยให้คนดูเรานะเราทำแบบให้ อ่าทำแบบ ultra speed เราก็จะคุยในที่สอนแล้วอีปีสุดเอาดราม่าไปเลยเดี๋ยวค่อย boost เดี๋ยวค่อย boost เสียงเอ็มเคขึ้นนะ ไม่คือพี่ไม่รู้พี่พี่ boost ไม่เป็นไงพี่ลองดูก่อนว่ามัน boost ได้ไหมนะถ้า boost ไม่ได้ก็ boost ไม่ได้ถ้า boost ไม่ได้ก็ boost ไม่ได้ มันได้ยินอยู่มันก็ได้ยินอยู่ไม่ได้ขนาดนั้นมันก็ได้ยินอยู่ ไอ้ที่พี่อันที่พี่ได้ยินตอนเนี้ยโคตรดัง ในคลิปอะ เอ็มเคเปิดเปิดเสียงไมค์ไว้เท่าไหร่อะเปิดเสียงไมค์ไว้เท่าไหร่อะ ดังสุดได้แค่นี้หรอ ไปไปดิดิดิเร็วเร็วโคตรเร็วเลยเราตีไม่ถึงหรอกเอ็มเคช่วงนี้เราไม่ต้องพูดอะไรนะช่วงนี้เป็นช่วงทำแบบกำลังด้วยความเร็ว โอ้โหเนี่ย เดปาซิโตเดปาซิโต ตายตายตาย ไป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  เดี๋ยวตอนนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ควรจะพูดในเยอะ เอาตัวตายกัน ไปไปเข้าเลย มันฟาดแล้วเอ้า เจ้าตายตายนี่แน่เฮ้ยไม่ได้ดิดิดิโอ้โหโอ้โหทำไมรู้สึกเร็วเร็วโอ้เวลามีคนยอมสองคนนี่มันต่างกันสุดเลยเอ้าเรียบร้อย เมื่อกี้เอ็มเคมันระเบิดตอนที่เอ็มเคเข้าวงพอดีขามันโดนวงพอดีแล้วเอ็มเคระเบิดตอนขาเอ็มเคเกือบจะโดนวงไม่ได้โดนวงแล้วนิดนึงแล้วอีกเที่ยวขามันยังไม่ถึงวงไงมันมีส่วนใดส่วนมันฟาดแล้วเอ็มเคฟาดแล้วฟาดแล้วเร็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 วเอาไม่ทันละโอ้ย เอ็มเคเกือบแล้วเกือบแล้วระเบิดไปนะที่ตรงที่ปลอดภัยที่สุดก็คือตรงนี้มันจะมีสอง skill ที่ตีเราโดนอะ skill นี้ skill วงวง มันปลอดภัยที่สุดมันมีสอง skill ที่ตีเราโดนอะ ไป โอ้ มาเอ็กซ์ รู้ไหมอ่านเอ็กซ์ว่าตอนแรกอ่านเอ็กซ์สองเลยพี่ว่าเอ็กซ์ตอนแรกพี่ตอนแรกอ่านเอ็กซ์สองพี่อ่านเอ็กซ์สอง เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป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  โอ้ my god มันไม่ไม่ตีถูกสองไหนที่ไม่ตีได้สองอันหรอก ที่ขายที่ขายอินเตอร์เซิร์ฟเวอร์บนซอยไปสองอัน ที่ที่ตีคนที่ตั้งสี่ห้าร้อยพี่อะไรมันไม่ออกอันนี้หรอกเดี๋ยวได้ตายหรอกถ้ามัน โปรแกรมมันหยุดอัดอีกแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปจัดการ จริงๆจังๆกับโปรแกรมอัดผมแล้ว นะครับ คือแล้วไอ้ตีบอสนั้นอ่ะ <laughs> คือมันตัดไปตอนใกล้ตายไปดี <laughs> บอสมันแบบเหลือเลือดติดนึง แล้วมันก็จะ drop อันนี้มานะครับ คือนี่ ผมจะให้เชิญ ผม จะอัญเชิญดูใหม่ไหมก็อัญเชิญใหม่ก็ได้ คือต้องมีอันนี้นะครับ อันนี้ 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 แล้วก็อันสุดท้ายคือ True Bone Sword นะครับ คืออันนี้ แต่ว่าผมอัญเชิญไปแล้วรอบหนึ่งมันก็เลยหายไปแล้ว อ่าสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่ฝากติดตามช่องผมด้วยครับ สวัสดีครับ